ขอบสนาม
เฮ้ยเฮ้ยบ้าเอ้ยตกใจ
ขอบสนาม Top สิบ Special วันนี้ขอเสนอตอน สิบ นักบอลเสน่ห์พิฆาตปาดสาวไม่ซ้ำหน้าอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมเบลขอบสนามและเกมเองขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้พวกเราหน่อยนะครับ
ใช่แล้วครับเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่แปลกครับทุกคนครับเพราะว่าการเป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ยมันก็ต้องมีสาวๆเข้ามารู้จักเรามากขึ้นแล้วกันเสนอเรา
เออ แน่นอนว่าสาวๆมันก็ต้องเข้ามาแบบมหาศาลบานตะไทย
แต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับแฟนซื่อสัตย์กับครอบครัวมันก็จะมีเรื่องพวกนี้ดูผมเป็นตัวอย่างครับเอาเลยเอาเลยเอา
เออ อ่ะคนแรกดไวยอร์กเป็นไงคนแรกเป็นไงแม้ลุคหน้าตาอาจจะดูแบบหลายคนอาจจะเฮ้ยพี่ดูไม่ใช่นะ
ครับโอ้โห เฮ้ย ดูแล้วเขาเหมือนคนแบบเคร่งศาสนาเข้าโบสถ์นะ
เออดูแบบเป็นคนเงียบๆขรึมๆเพราะว่าผมเพิ่งไปเจอตัวจริงมาไม่ค่อยออกหน้าออกตาเลยเงียบขรึมมากเงียบมาก
ถ้า ไม่มีเลยนะ เวลาพิชชี่เวลาโอปอลไปขอกอดเขาก็ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอาการเหมือนเท็ดดี้เชอริงแฮมใช่ไหม
ไม่มีที่แบบว่ามือกระติกกระติกอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีโอ้เชอริงแฮมนี่ใช้ได้เออ
ไม่มีเลยซึ่งหากเราจำกันได้นะครับผมเดอะไวท์ยอร์กนี่เป็นนักเตะที่เก่งกาจเป็นกองหน้าคนสำคัญที่ช่วยแมนยูคว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้แน่นอนละครับว่าผลงานในสนามของพี่แกเนี่ยประสบความสำเร็จมากมายกับแมนยูพี่เกม
เออ
คว้าแชมเปี้ยนลีกมา สาม รอบนะครับผมแชมเปี้ยนลีกหนึ่งรอบ
เออ
เอฟ เอ คัพหนึ่งรอบลีกคัพอีกหนึ่งรอบยิงไป หกสิบห้า ประตูกับ ยี่สิบเก้า แอสซิสต์แต่ถ้าว่าสิ่งหนึ่งที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนายใหญ่ของทีมเนี่ยนะครับผมเป็นห่วงมากๆคือเห็นอย่างนี้อย่างที่บอกฮะพี่แกเพย์บอย
เอาเหรอ
ไม่ได้เคร่งศาสนาอย่างที่พี่เบคพี่เกมบอกนะ
คือถ้าเมื่อกี้ผมมองลุคยอร์กถ้าใส่ชุดบาทหลวงคือก็เป็นบาทหลวงอะ
เออ ได้เลยใช่ไหมแต่ตอนอยู่แมนยูต้องบอกเลยครับว่าพี่แกควงสาวไม่ซ้ำหน้า
เออลุคอะ อ่ะมีแฟนไหมเขามีแฟนไหมตอนควง
อะไรนะ ไม่ค่อยมีแฟนเป็นตัวเป็นตนเท่าไหร่อ่ะถือว่าเป็นคนบริหารเสน่ห์เก่ง
อ้าวอย่างนี้ไม่เป็นไรอย่างนี้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่า
ก็ไม่ได้เลือกใครเป็นตัวเป็นตนเป็นหลักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ดันไปทำนางแบบที่ชื่อว่าเคที่ไพรส์หรือที่รู้จักกันในวงการว่าจอแดนเนี่ยท้อง
เออ เอ้า
อันนี้คืออันนี้คือจังหวะเกินเลยอันนี้เกินเลยละ
อันนี้เริ่มไม่ดีแล้วนะ เริ่มไม่ดีแล้วนะ
จังหวะเกินเลยถลำลึกนะครับผมว่าแต่พี่แกเนี่ยนะฮะไม่ได้บริหารเสน่ห์แค่นี้ไงพอทำท้องปุ๊บไม่หยุด
เออ เอ้า
ไปเรื่อยเลยทีนี้ซึ่งจริงๆถ้าหากว่าตัดเรื่องนี้ออกไปนะครับผมจากชีวิตเดอะไวท์ยอร์กนะฮะเขาน่าจะอยู่แมนยูได้นานกว่านี้และก็อาจจะประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้เพราะว่าอย่างที่บอกฮะท่านเซอร์ห่วงเตือนแล้วแต่ไม่หยุดเพย์บอยมากไป
ครับ เอาจริงเหรอ ก็คือยิงประตูได้เสร็จก็ไปกระหน่ำยิงอื่นต่อ
เออซึ่งถ้าหากว่าย้อนกลับไปพี่ยอร์กแลกได้เนี่ยนะฮะก็คงอาจจะไม่เป็นแบบนี้แต่ถ้าหากเป็นเรานะ
อืม
ย้อนกลับไปกูว่าคงจะโกยความสุขอย่างเต็มที่เพราะชีวิตหนึ่งมีครั้งเดียวจริงไหม
อืม อืมแต่ว่ามันไม่ถูกต้องถ้ามีครอบครัวแล้ว
เออ เอออันนี้ก็แยกกันเป็นกรณีคนที่สองเมซุตโอซิล
อันนี้ คือโอซิลเนี่ยมีข่าวกับนางแบบระดับท็อปไม่ซ้ำหน้า
โอ้โหแน่นอน
โอ้โห
หล่อๆปื้อๆแบบนี้
ครับผมแล้วไม่ซ้ำหน้าไม่พอไม่ซ้ำชาตินี่แถมเคยมีข่าวว่าเล่นกับแฟนเพื่อนด้วย
อุ้ย โอ้ยนี่เฮียแล้ว
คือแฟนเพื่อนเนี่ยแฟนเพื่อนคือคริสเตียนเลลซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติของแกนะครับแล้วก็เรียกว่าตอนนั้นมีข่าวลือมาว่าโอซิลเนี่ยไปจัดเมียของเพื่อนร่วมชาติ
โอ้โเรียกได้ว่าเสน่ห์แรงฉุดไม่อยู่จริงๆนะฮะ
โหแม่งกระหน่ำไม่ยั้งเลย แล้วครั้งหนึ่ง
ฟาดแม่งทั้งหมดทั้งวงการ
แล้วครั้งหนึ่งเนี่ยก็โค้ชระดับตำนานอย่างเช่นโชเซ่มูรินโญ่
ไปฟาดอย่าบอกนะอ๋อกูตกใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ฟาดนะมูไม่ได้ฟาดเมียนะมูเขาเนี่ยออกมาเตือนโอซิลตอนช่วงที่เขาคุมเรอัลมาดริดอยู่บอกว่าเขาไม่เป็นห่วงเรื่องอะไรเลยจะเลี้ยงอยู่ตรงไหนก็เต็มที่เลยเล่นได้เต็มที่แต่ว่าเรื่องที่เขาเป็นห่วงคือเรื่องผู้หญิงนั่นเองเพราะว่าเมื่อมีผู้หญิงอยู่ที่ไหนพี่แกก็พร้อมบินไปหาเสมอ
ไอ้ อ่ะ โอ้โห
อย่างตอนอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับหลังจบเกมเนี่ยปกติต้องพักผ่อนความหยิ่งมันนำพา
มันทำไมอ่ะ
ใช้กระเจียวนำทาง
ไอ้
ยิ่งกว่า จี พี เอส เตะบอลเสร็จบินไปอิตาลีกูจะไปจัดกันนางแบบอิตาลีอ่ะ
โอ้โห โอ้โห ตายแล้ว
จะไปกระหน่ำอ่ะคือตอนนั้นติดงอมแงมอยู่พักหนึ่งเลย
อืม
แต่อย่างที่บอกครับก็ลูกผู้ชายพอสุดแล้วก็ต้องรู้จักหยุดด้วย
อ่ะ
โอซิลเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับแต่งงานกับอาร์มินกูเซ่เมื่อปีก่อนแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบอกแบบนี้นะครับตอนนั้นเนี่ยโอซิลยังไม่เป็นตัวเป็นตนนะยังไม่มียังไม่แต่งงานเพราะฉะนั้นแกจะสุดแกจะมีเมียหรืออะไรมันเรื่องของแกเลย
อืม จากนั้นแฟนๆอาร์เซนอลจงเข้าใจช่วงท้ายๆที่เขาจะช้านั่นน่ะกูว่าอาจจะเยอะไปหน่อยที่ที่ที่ลอนดอนคงคงแบบว่ามีหลายร้าน
อ่า อ๋อ กระหน่ำกระหน่ำ
เออคงแบบไปกินเยอะ
เอ อ
นะครับผมอ่ะคนที่สาม Ronaldo อาร์ ไนน์ โอ้โหนี่ไอดอลผมเลยซึ่งแน่นอนนะครับพี่โด้อ้วนของเราประสบความสำเร็จในฟุตบอลเนี่ยผมไม่พูดแล้วกันทุกคนรู้ดีไปดูได้ในเยอะแยะวิกิพีดงพีเดียและช่องอื่นๆ
อ่า เก่งมาก
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นที่ละเหี่ยใจของพี่โด้อ้วนคือเรื่องเวลาซ้อมแหละครับ
ทำไมอ่ะ
คือคัดมาแบบเน้นๆเลยครับเพราะว่าเวลาซ้อมแกไม่ค่อยซ้อมแต่แกจะคัดนางแบบมาอยู่ที่สนามซ้อม
เอาเหรอ เฮ้ย
ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนฮะคนอื่นต้องมีบอดี้การ์ดแต่พี่โด้ครับจะเป็นสาวๆแทน
เอาเหรอ
ไม่ต้องการบอดี้การ์ดไม่มีใครมาทำร้ายกู
เออ
เออต้องการเป็นสาวๆรายล้อมลงมาจากลิมูซีนเสมอซึ่งได้พรสวรรค์ทางด้านลูกหนังอันเลื่องลือของพี่แกนะครับไม่ว่าพี่แกจะจัดปาร์ตี้หนักขนาดไหนครับแกก็ยังเล่นบอลได้อย่างเป็นเลิศเสมอนี่คือคนที่มีพรสวรรค์จริงๆอืม
อืม ที่พี่พูดนี่ก็มีเหตุผลแต่ว่ามันก็มีข่าวมาบอกนะฮะว่า
ยังไงอีกอะ
พี่จะมีข้อแม้คือการหาสาวมาเนี่ยนะครับมานอนกกมาซัดมาเอากันเนี่ย
อ่ะ ครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติของเขาแต่พี่โด้เนี่ยเขาก็ยังคิดถึงเรื่องฟุตบอลเขาขอไม่ออกแรง
อืม หมายถึงยังไงวะ
กูไม่เอามึงเอากู
อ๋อนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะใช้แรงเท่าไหร่พลังงานมันอาจจะน้อยกว่าที่เขาขึ้นเอง
ถูกต้อง
โอ้โหถือว่าเป็นคนที่ห่วงการกีฬาเหมือนกันนะพี่โดกู
ยังห่วงอยู่
ซึ่งแม้ว่าพี่แกจะเป็นสายตี้เปลี่ยนสาวไม่ซ้ำหน้าแต่ว่าก็มีคนที่พี่โดรักลงหลักปักฐานเหมือนกันนะครับผมตามประวัติแล้วแต่งงานมาทั้งหมดสามครั้ง
อืม โอ้โหไอ้เฮียแม่งใช้ชีวิตคุ้มจังวะ
มี มีลูกสี่คนจากแม่แม่พันธุ์สามคน
โอ้โห เออ
นะครับผมซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่านี้ เพราะข่าวล่าสุดมันมีเปิดเผยมาว่าพี่แกไปทำผู้หญิงคนอื่นท้อง
อันนี้นิสัยไม่ดี
แต่ผมเข้าใจได้นะ
อ้าว
หมายถึงแบบว่า Ronaldo อะระดับเนี้ยคือซูเปอร์สตาร์ระดับโลกนะเว้ย
แล้วไง
มันอาจจะมีพลาดไง
อ่ะสมมุติถ้าเมียเราอะ
เออ
ไปพลาดบ้างอะเราเข้าใจไหม
ถ้าเมียเราเป็นซูเปอร์สตาร์คนละกรณีกัน
อ้าวแย่ซูเปอร์สตาร์คือสามารถมีเมียเยอะได้
อันนี้กูคิดว่ามันมันมีโอกาสทำให้เขาได้เจอแต่ถ้าเมียกูอยู่บ้านเฉ ยๆ
อ่ะ
ไม่ได้ไปเจอใครแล้วมาเจอแม่งไปจี้ใครเนี่ยอันนี้กูมันแปลก
ใช้ได้ไว้พวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยความสัมพันธ์แบบไหนวะ
คนที่สี่โรนัลดินโญ่เฮ้ย
โอ้โห
บราซิลนะ
คือ Ronaldo เนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอกเรื่องของฟุตบอลนี่เขาคือสุดยอดดาวยิงอยู่แล้วนะฮะแล้วเขาดังมากๆก็คือตอนที่ไปอยู่กับบาร์เซโลนานะ
ครับ
ซึ่งถึงแม้ว่าแกจะเล่นที่แค่ห้าปีนะครับแต่ว่าแกก็เป็นตำนานของบาร์เซโลนาเหมือนกันนะครับคือตอนนั้นผมจำไม่ผิดคือยิงไปเก้าสิบสี่ประตูเจ็ดสิบเอ็ดแอสซิสต์เป็นไงแม่นไหม
อืม โอ้โหมึงแม่นอะไร
แม่นมาก
ตะคิดทิมหน้า
ให้กูดูเก่งหน่อยก็ได้แต่ว่าแม้ว่าเวลามันจะผ่านพ้นไปเนี่ย
อ่ะ
สภาพร่างกายถดถอยการเตะบอลความสามารถจะลดลงแต่ว่าลีลานอกสนาม
อืม
ยากแท้อย่างถึง
แค่ในสนามดูเอวดิโอ้โห
เออ โอ้ ล้อหลอกกันขนาดนี้
โอ้โห
แหมถ้าล้อเลียจะขนาดไหนจริงๆเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะเขามักจะไปปาร์ตี้ร่วมกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
ฮะ
ที่อยู่ในข้อก่อนหน้านี้
เอาเพื่อนอ๋อไปกับรุ่นพี่
เออ
เหมือนมึงกับกูอย่างงี้อารมณ์นั้น
เออ ผมไม่เคยไปนะ
กูยกตัวอย่าง
อ่าคือแล้วมันก็ไปด้วยกันเว้ยแล้วมันก็ชวนกันไปจัดหนักทั้งวันทั้งคืนเมายาโอ้โหทำทุกอย่าง
อืม แล้วตอนนั้นน่ะโรแม่งอยู่บาร์เซโลนาไอ้โรนัลดินโญ่อ่ะอยู่อยู่บาร์เซโลนา Ronaldo อยู่มาดริดและสองคนนี้แม่งเป็นคู่แค้นแต่ไปเที่ยวด้วยกันตอนกลางคืน
มาดริด เออ เออ ก็ปีด้วยกันแหละผมว่าไม่ต้องลงซุกี้ไปด้วยกันแล้วเอาผมพูดตรงแต่ว่ามันหนักถึงขั้นไหนรู้ป่ะถึงขั้นว่ามีการระบุในสัญญานะว่าถ้า Ronaldo มาเล่นเนี่ยเซ็นสัญญาระบุไว้ด้วยว่าคุณต้องปล่อยให้เขาสามารถไปปาร์ตี้ได้
คือข้อแม้เรื่องบอลเนี่ยกูไม่รู้หรอกอะไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆมึงต้องให้กูไปปาร์ตี้
เออ อืม อ่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะเริ่มทำให้ Ronaldo คิดได้ผมไม่แน่ใจ
อืม
ว่าเข้าคุกไปแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ว่าพีคที่สุดมันคือตอนที่เขาประกาศอยู่กินกับผู้หญิงสองคน
ยังไง
ก็กูเนี่ยคนเดียวแต่ผู้หญิงเนี่ยสองคน
เออ ยอมรับได้ด้วย
ยอมรับได้ด้วยไอดอลคุณนี่
แบบไม่ต้องแอบ ไอดอลเลยว่ะอย่างนี้
และสำคัญกว่านั้น
ยังไงกัน
เนี่ยคุณดูไว้เป็นตัวอย่างศึกษาไว้เขาแบ่งเป็นวันคู่วันคี่
ศึกษา ศึกษาทำ วันคู่เฮียอะไรมันทะเบียนรถไอสัตว์
เอ้าก็เนี่ย Ronaldo มันแบ่งสองคนเป็นวันคู่วันคี่
มึงคุยกันยังไงวะ
แล้วมีวันที่นอนพร้อมกันสามคนในห้อง
โอ้โหเหมือนค่ายลูกเสือแล้วเขาก็ตกลงอย่างเงี้ยเหรอแล้วเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เป็นวันที่เรารวมตัวกัน
มีไหม เออ อ่า
อย่างนี้เหรอ
meeting กินข้าวร่วมกันกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวแต่สุดท้ายแล้วสุดถามว่า Ronaldo หยุดไหมมันไม่หยุดอยู่แล้วทุกวันนี้มันก็ยังไม่หยุด
ขนาดได้สองคนสองคอลเลคชันไปที่บ้านนะนะ
ไม่หยุดทุกวันนี้ยังเป็นนักล่าเหมือนเดิม ครับ
คนที่ห้าอันโตนิโอคาซาโน
โอ้ คนนี้ถ้าไม่มีใน list เนี่ยเป็นเรื่องแปลก
ครับผมเพราะว่าทุกคนรู้จักกันดีในสมัยยุค สองพัน ครับนี่เป็นนักเตะชาวอิตาลีที่เล่นได้หลายตำแหน่งกองหน้ากลางรุก
ครับ
หน้าต่ำถึงขนาดว่าหน้าสะดือพี่เคยลงไปเล่นมาหมดแล้ว
อ่า <laughs> ผิวเลย
เอ อในอดีตที่ผ่านมาฉายาผู้ชายคนนี้รู้จักกันดีว่าคือนักเย็บในตำนานจริงๆก็ถ้าไม่มีช้าง
เย็บเหรอ อ่า
จะเป็นนัก แต่พอมีลูกค้าที่น่ารัก
อ่า อ่า
จากต้องเป็นเย็บ
เป็นเย็บ
พี่แกย้ายจากโรม่ามาเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันหก แปรสภาพจาก wonderkid เป็นพี่หมูอ้วนฉุที่แทบไม่สนใจเรื่องซ้อม
อ้าว
นะครับผมล้อมไปเรื่องครับ
เฮ้ย
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคาซาโน่ตอนที่ค้าแข้งอยู่มาดริดมันมีการเปิดเผยข้อมูลมาครับว่าพี่แกเนี่ยฟาดผู้หญิงไปจำนวนมันไม่น่าเชื่อเลยพี่แกมันเหมือนเขียนผิดอ่ะ
อืม อ่า คือ
จ็ดร้อยคน
ชีวิตมึงคุ้มมากนะ
ซึ่งจำนวนเจ็ดร้อยคนที่มันถึงอะพี่เกมมันไม่ได้พี่แกแบบเอาดะนะคือแกเอาดะจริงๆหมายถึงทุกคนเลยครับทุกวัยครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา
เออ เออ อืม สวก็เอา
อาม่าอาอึม
เอ้ย
ไอ้ที่เอ้าแน่นอนแหละเพราะอะไรเพราะการได้ลองทุกแบบมันอาจจะหาจุดสมดุลของร่างกายได้ว่าเราชอบแบบนี้แบบนั้นซึ่งคาสโน่ก็ทดสอบกับตัวเองทุกรูปแบบครับตัวเขาอยากลองหมดนี่แหละครับจึงเป็นเหตุที่ช่วงหนึ่งครับแม้ว่าเขาจะไม่ได้ขึ้นชื่อว่าหล่อเท่ที่สุดในบรรดารุ่นพี่ในทีมชาติแต่ถ้าวัดปริมาณอันนี้เบอร์หนึ่ง
อ่า อืม นี่เบอร์หนึ่ง
เหรียญทองเลย
คาสโน
ใครจะไปล่อเท่ามึงเจ็ดร้อยคนเอาแค่จำนวนวันหนึ่งวันหนึ่งคนมึงต้องใช้เวลาสองปีนะโอ้โห
คาสคาส มันอาจจะล่อวันหนึ่งสองคนก็ได้
กูถึงว่าทำไมในสนามมันไม่ยิงไงก
เอ็อ
มันไปยิงข้างนอกสนามหมดแล้วอ่ะคนที่หกไรอันกิกส์
อ่าโอ้ย
โอ้โหอันนี้คุณเกมฮะ
ผมไม่อยากพูดถึงเลย
เผาตำนานทีมผมหน่อย
คือจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องเดียวที่เป็นรอยด่างพร้อยของแรนกิกส์ก็ได้นะ
ถ้าไม่มีเรื่องนี้จริงๆเขาผมว่าอยู่ในอ่ะ Hall of Fame ตำนานแมนยูตลอดกาลหรืออะไรอย่างเงี้ยได้แน่นอน
ถูกต้อง ใช่ แชมป์พรีเมียร์ลีกสูงที่สุดตลอดกาลสิบสามสมัย
เออ ครับ
แล้วเป็นนักเตะที่ไม่เคยโดนใบแดงเลยแม้แต่ใบเดียวคือชีวิตแม่ง clean มากถ้าเป็นเรื่องของฟุตบอลมัน
ครับ
clean มากนิสงนิสัยแต่พอออกมาข้างนอกแหมก็ไปใช้กระเจียวนำทางอ่ะชีวิตอ่ะคือภาพพจน์คุณดูขาวสะอาดมันดีมาตลอดจนกระทั่งมาถูกแฉในปี
ครับ <laughs>
สองพันสิบสาม
ครับ
ตอนนั้นก็ถูกแฉว่าไปจัดแฟนน้องชายตัวเองมึงคิดดูจัดแฟนน้อง
โคตรเลว
มันหนักนะคือแล้วกูก็งงว่าแฟนน้องมันยอมได้ไงวะ
หนึ่งอาจจะเป็นนักบอลเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ตำนานทีมชาติอย่างนั้นน่ะเหรอ
คือมันเป็นพี่น้องกันน่ะมึงมาจัดได้ยังไงสุดท้ายก็เลยเป็นข่าวใหญ่โตครับแล้วก็โดนสาวไส้มาเรื่อยเลยบอกว่านักกิ๊กเนี่ยแกยังมีสาวสาวคนอื่นอีกเยอะแยะมากมาย
ครับ
ซึ่งนักกิ๊กก็ตรงแต่งงแต่งงานนะ
เออ
แต่ก็แอบไปแซบไปมั่วหมดเลย
ครับ
ล่าสุดก็มีข่าวเรื่องการทำร้ายร่างกายแฟนสาวจนต้องขึ้นลงขึ้นศาล
เนี่ยอันนี้จะบอกว่าคนละกรณีกับเมื่อกี้นะเพราะว่าการมีมากกับการที่ทำร้ายร่างกายผู้หญิงมันคนละเรื่องละซึ่งพี่กิ๊กแม่งเหมา
คนละกรณี อืม ก็ไม่รู้ก็ทำร้ายผู้หญิงอาจจะเป็นไม่ยอมเปล่าก็ไม่รู้ไง ก็สุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นว่าเอ่อกิ๊กเนี่ยไม่ได้สามารถเข้าสู่
เออ
Hall of Fame ได้มีการเปิดเผยนะครับในระหว่างที่คบกันกับสาวที่เด็กกว่ากันไปสิบปีเนี่ยกิ๊กผ่านการนอกใจมาแล้วนับไม่ถ้วนครับ step ของกิ๊กตั้งแต่ไปสมัยเป็นนักเตะก็คือเดินทางไปเมืองไหนเนี่ยต้องได้เมืองนั้นแถวบ้านเรียกว่าต้องถึงครบแล้ว
แล้วคุณ แล้วกิ๊กใช้เวลาอยู่กับแมนยูตั้งแต่ปีเก้าสิบสามยันปีสองพันสิบเอ็ดโอ้โห
สร้างแลนด์มาร์คเรียบร้อยแล้วค่ะ
เจนโด คนที่เจ็ดจอร์จเบสอันนี้ต้องย้อนกลับไปไกลมากอีกหนึ่งตำนานของแมนเชสเตอร์
สุดยอด ไอดอลพี่หลาเขา
ยูไนเต็ดตำนานเบอร์เจ็ดเทพบุตรสุดหล่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุค หกสิบ นะครับผู้ชายคนนี้ช่วยให้แมนยูคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพหรือแชมเปี้ยนส์ลีกในปัจจุบันเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ได้ได้บัลลงดอร์มาแล้วในวัยแค่ ยี่สิบสอง ปีแน่นอนครับพี่เบสทั้งเตะบอลเก่งรูปหล่อยุคนั้นเนี่ยพี่แกเหมือนเบคแฮมในยุค หกสิบ ใช้คำนี้เลยแล้วกันนะฮะต่างจากเบคแฮมคือเบคแฮมเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเรื่องผู้หญิง
อืม อืม
อันนี้ต้องถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากเบคแฮมมีเรื่องวิกตอเรียปุ๊บแล้วจบเลย
อืม อ่า
อาจจะมีเขาเรียกว่างองแงกับป๋าแต่คือมีเมียไงแต่อันเนี้ยไม่ใช่ครับเพราะว่าพี่เบสครับแกใช้ความหล่อเหลาฮะให้ตัวเองเป็นประโยชน์ตี้ยับไม่ใช่แค่ปาร์ตี้แต่ปาปี้ด้วย
อ่า อ่า อ่า
ครับผมพี่แกหลงไหลในการดื่มเป็นอย่างมากทุกครั้งที่เข้าร้านเพื่อไปดื่มนะฮะสิ่งแรกที่เขาจะทำคือสั่งล็อกโต๊ะ
ครับ เฮ้ย
ขอทำเลที่ดีที่สุด
เฮ้ย
อ่ามุมอับสายตาเพราะจังหวะล้วงจังหวะคลึงเนี่ย
คุ้นคุ้น อ่า อ่า
มันจะได้ไม่แบบว่าประดักประเดิดและพี่แกครับผมอัปเกรดหญิงเรื่อยๆนะฮะจากเริ่มมาก่อนแรกๆฮะเอาสาวเที่ยวเอาสาวบาร์สาวผับมานั่งคุยนั่งออฟนะฮะแต่เมื่อเวลาผ่านไปโด่งดังขึ้นชื่อเสียงมากขึ้นหล่อเหลาขึ้นทีนี้ครับพี่แกจับมิสเวิลด์เลย
อ่า อืม อ่า เฮ้ย
อารมณ์นางสาวไทยจับนางงามนางงามนางแบบไม่ดูอย่างนี้เลย
เหรอ
เออซึ่งมันมีคำหนึ่งครับที่เบสเคยกล่าวด้วยตัวเองนะครับว่าหากเลือกกับการที่โซโล่เดี่ยวไปยิงประตูลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์กับการได้ฟาดมิสเวิลด์จะเลือกอะไรพี่เบสก็ตอบเลยครับว่าไม่ต้องเลือกเพราะว่าทำมันสองอย่างแล้ว
อืม อ่า
และแน่นอนครับพอแก่ตัวลงพี่แกก็ยังไม่ทิ้งลายนะยังไม่เคยขาดสาวงามมีภรรยาหรือมีเมียที่อ่อนกว่าตัวเองยี่สิบปีลองคิดภาพมึงอายุสี่สิบแต่มึงมีเมียยี่สิบดีเกม
อืม อืม ทั้งวันทั้งคืน
นะเพราะมันต่างวัยอะเนาะ
แต่ผมมีไม่ได้ล่ะเพราะว่าผมมีครอบครัวละ
อ่า คนที่แปดการินชา
โอ้โห
โอ้โหนี่ต้องบอกว่าย้อนกลับไปในยุคใกล้ๆกับเปเล่เหมือนกันครับ
ตอนนั้นคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ครับตอนนั้นเป็น บราซิลเนี่ยคว้าแชมป์โลกได้ครับซึ่งตำแหน่งของทีมคือเปเล่เนี่ยเขาเจ็บตลอดทั้งรายการเลยแต่ว่านี่คือคนที่นำทีม
อืม เขาเรียกว่าเหมือนแบบมาตัวแทนเลยนะช่วงเวลานั้นนะ
อ่า เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขากลายเป็นกำลังสำคัญนะฮะที่พาทีมคว้าแชมป์ได้การินชาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าใครไปสัมภาษณ์นะฮะแต่อยู่ก็ออกมาบอกชาวบ้านชาวช่องว่าเอ้ยกูเนี่ยเล่นครูตอนอายุสิบสามว่ะ
เออ ขิง ขิงอะ
กูดูหนังมาก The Girls Next Door รุ่นพี่ข้างบ้าน กูโดนรุ่นพี่กูซัดว่ะตอนอายุสิบสามหลังจากนั้นพอได้เปิดจุกแล้วเนี่ย
โอ้โหเป็นไงบ้าง
พอจุกมันเปิดออกน้ำมันอยากจะหลั่งออกตลอดเวลา
อ่า
ขาดไม่ได้
เออ
นอกจากการเตะบอลที่ต้องทำเป็นประจำทุกวี่ทุกวันแล้วการินชาต้องหลั่งน้ำทุกวี่ทุกวันครับ เขาแสวงหาเรื่องพวกนี้ตลอดเวลาและยิ่งเป็นดีกรีระดับนักบอลแชมป์โลก
อืม
โอ้โหถ้าจะนอนอย่างเงี้ยแห้งเขาผ่านการแต่งงานมาสองครั้งเอาอีกแล้วใช้คุ้มอีกแล้วแต่ระหว่างการแต่งงานนั้น
โอ้โห ครับ
ไม่วายที่จะนอกใจตลอดเวลา
เรียกว่าเมียสองแต่เมียน้อยอีกเป็นไปหมด
เพียบ
อืม
จะเป็นแบบนักเต้นสาวชาวอาร์เจนตินาหรือว่าหมอที่มาดูแลเนี่ยกูเจ็บขาอยู่แต่ดูโคยให้ด้วย
ทำไมอ่ะ ฟานหมอ
ฟาดหมอ
โอ้โห
นักข่าวที่มาสัมภาษณ์เป็นไงคะเล่นดีไหมอยากเล่นต่อด้วยกันไหมล่ะนี่
ฟานนักข่าวด้วย
ฟาดนักข่าวด้วย
หูยนี่คารมคมคายมันต้องสุดยอดมากนะเว้ย
ใช่คนฟาดนักข่าวต้องสุดยอด เป็นไรมีการเปิดเผยครับว่าการินชาเนี่ยมีลูกถึงแปดคนกับผู้หญิงหลายรายมากจะตั้งทีมฟุตบอลแล้วมีอีกหลายคนครับที่พยายามจะอ้างสิทธิ์เหมือนกันว่าการินชาเนี่ยเป็นพ่อของเด็กในท้องซึ่งตัวเลขเนี่ยมันอาจจะมากกว่าแปดก็ได้แต่ด้วยชีวิตที่เอาสุดทุกทางนะครับเหล้ายาปลาปิ้งสุดท้าย
อืม
จบไม่สวย
ทำไมอ่ะ
สี่สิบเก้าปีเสียชีวิตครับเหลือเพียงแค่ตำนานนะครับ
โอ้ ครับซึ่งเรื่องราวของการินชาเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกได้เลยนะว่าไม่ว่าบราซิลจะอยู่ยุคสมัยไหนนะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่มันอยู่คู่กับนักเตะเขาเลยอ่ะคือเรื่องปาร์ตี้
ผมมองว่าบราซิลเนี่ยมันเติบโตมาจากการที่เขาเป็นชนชั้นแรงงาน
เออ
และเขาใช้ชีวิตในการทำงานเพื่อสู้มาตลอดเวลา
ครับ
พอสู้มาแล้วเนี่ยความสุขเดียวที่เขาต้องการคือการได้ ปาร์ตี้
อืม
พักผ่อนการพักผ่อนหย่อนใจจะเป็นการการปาร์ตี้การกินเหล้าเมายามีหญิงก็เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่มันกลายเป็น culture ไปแล้วของนักฟุตบอลบราซิล
ก็เนี่ย เนย์ม่าร์ทุกวันนี้ผ่านมากี่ยุคกี่สมัยมันก็ยังเป็นแบบที่นักเตะรุ่นพี่รุ่นพ่อเขายังเป็นอยู่เหมือนกันเป๊ะ
ถูกต้อง อืม สมมติผมเหนื่อยเนี่ยผมอยากนวดผมคิดเฮ้ยนวดเสียเวลาสองชั่วโมงสู้ผมเนี่ยเดินทางกลับบ้านไปกอดลูกหอมลูกได้เล่นกับลูกเฮ้ยมันคือสองชั่วโมงที่คุ้มค่านะ
ครับ
อืม
คนที่เก้าอาเดรียนมูตู
โอ้โหคนนี้สุด
นี่เป็น star ที่สำหรับแฟนเชลซีในยุค
สุด
สองพัน ต้องรู้จักเขาดีครับผมเป็นนักเตะชั้นนำของวงการฟุตบอลโรมาเนียเขาเป็นคนที่แฟนบอลโรมาเนียนะครับผมคาดหวังว่าจะขึ้นมาเด่นดังหลังจากหมดยุคของจอร์จี้ฮาจี้นะครับแต่ถ้าว่าพี่แกครับดันไม่มุ่งทางบอลไปมุ่งทางอื่นซะมากกว่า
ๆอ้าว เอาเหรอ
เพราะว่าด้วยหน้าตาอันหล่อเหลาฝีเท้าโดดเด่นครับพี่แกเล่นให้กับปาม่าเชลซีรวมไปถึงยูเว่เก่งระดับนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่พี่แกจะเป็นที่หมายปองของสาวๆและเมื่อมีสาวหลายคนต้องการครับผมก็เลยจัดพวกนี้นะฮะมารวมกันในปาร์ตี้ส่วนตัวที่ใครอยากทำอะไรก็ได้และเป็นปาร์ตี้แบบว่าอิสระเลยใครอยากมีอะไรกับใครในงานก็ได้
อืม อ๋อ เออ <coughs> เหรอ
เรียกง่ายๆเลยถ้าพูดกันแบบภาษาไทยเลยคือมึงชอบ swinging นั่นเอง
เออ
ชอบจัดปาร์ตี้แบบนี้นั่นเป็นสิ่งที่เขาชอบมากแล้วมันไม่ใช่แค่ swinging ไง
อืม
มันยังมียาเสพติดมีเหล้าทุกอย่างครบถ้วนกระบวนความหมดเลยนะครับผมแน่นอนละฮะว่าการใช้ชีวิตแบบนี้ครับผมทำให้การเป็นนักบอลของเขาเนี่ยมันก็ไปได้ไม่สุดครับช่วงหลังๆขาลงไม่ได้เป็นนักบอลทีมดังเหมือนเดิมก็ไม่ได้มีเงินเยอะมาจัดปาร์ตี้เหมือนเดิมแต่พี่แกก็ยัง
อืม อืม
create ยังมีความหงี่อยู่ในเขาเรียกว่าสายเลือดเลยอยู่ในหัวใจพี่แกก็เลยจัด
ยังไง
production ครับเหมือนสร้างทีม
อ๋อถ่ายถ่ายงานน่ะเหรอ
สร้างทีมขึ้นมาเองอ่าถ่ายหนังโป๊
ฮะ
แสดงเองเล่นเองนะครับผมอ้าวจับนางเอกมาไงเข้าใจป่ะไม่ได้เล่นเป็นพระเอกเองแต่กูเล่นนางแบบทุกคนเองก่อน
เฮ้ย อ่า อ๋อ
เออที่ถามว่าเล่นเองอ่ะคือแบบนี้ไม่ต้องเป็นพระเอก
คืออยากเล่นหนังไหม
อยากอยาก
ให้พี่จัดก่อนหนึ่งทีแล้วเดี๋ยวไปเล่นหนัง
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะทดสอบหนูเนี่ย
พี่จะเทสหนู
อ่าดาราเนี่ย
อืม
เวลาเล่นหนังเขายังมี cast หน้ากล้องเลย
อ่า
อ่าอย่างเหมือนกันหนังโปงหนังโป๊พี่แกอเดมูตูครับเบนเข็มจากนักบอล
อืม
นะครับไปเป็นเอเย่นหนังโป๊นะครับคอย
อ่า
test เด็กนั่นเองนะครับผมซึ่งความเจ้าชู้ของพี่แกครับเขาเป็นเหมือนไฟที่สาวอยากจะลองกำราบแต่ก็ผิดหวังอยู่ร่ำไปครับและมูตูผ่านการแต่งงานมามากมายถึงสี่รอบ
อ๋อ ครับ
โดยแต่ละครั้งที่เลิกนะฮะก็เพราะว่าพี่แกครับยังคิดถึงปาร์ตี้ swinging อยู่เหมือนเดิมคือมันไม่สามารถไปอยู่บ้านมีลูกมีเมียแล้วก็ใช้ชีวิตแบบปกติทั่วไปได้ชอบชีวิตแบบเพลย์บอย
อ๋อ อืมสุดยอดป่ะหมูตูมึงสุดมาก
คนสุดท้ายโรมาริโอโอ้โหนี่เดี๋ยวนะ
ผมบอกเลย
วันนี้สิบคนใช่ไหม
อ่า
บราซิลหกป่ะวะเนี่ย
บราซิลครึ่งหนึ่งผมว่า
โอ้โห
ที่ผมบอกว่าชายคนนี้เนี่ยนะครับสุดทุกเรื่อง
จริง
สุดทุกอย่างทั้งในและนอกสนาม
ฝีเท้าก็เก่งด้วยนะ
ถูกต้องแต่บอกเลยว่าถ้าหมอนี่ไม่มีพรสวรรค์ในการเล่นฟุตบอลเนี่ยฮะนี่คือขี้เหล้าที่บ้ากามคนหนึ่ง เขาว่าอย่างนั้นนะ
มึงว่าแรงนะ
เพราะว่าวันๆเนี่ยพี่แกเอาแต่เที่ยวนะและหาสาวมาปรนเปรอมาปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาโดยโรมาริโอนั้นไม่สนใจอยู่แล้วนะครับว่าใครจะมองเขายังไงเพราะเขาเชื่อว่าตัวเขาที่เก่งที่สุด
อืม ไม่แคร์
เป็นกองหน้าอัจฉริยะที่สุดที่รอบสักสิบปีหลายสิบปีถึงจะมีสักคนหนึ่ง
อืม
แล้วโรมาริโอก็เป็นคนขี้เกียจซ้อมโคตรแต่ว่าลงไปทีไงก็มึงก็เก่งอ่ะ
ครับ
คือเก่งตลอดยิงอยู่เสมอยิงกระจุยยิงกระจายไม่มีใครกล้าขึงไม่มีใครกล้าด่าและด้วยฟอร์มแบบนี้ครับมันทำให้เขาเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้อยากไปไหนก็ได้ก็เลยไม่มีใครว่าครับโดยที่ประจำของโรมาริโอก็คือการเที่ยวราตรีครับตะลุยยามค่ำคืน
ไม่หลับไม่นอนนักบอลเนี่ยเขาให้นอนเร็วๆโอ้โห
เปลี่ยน เรียกว่าถ้ามาพัทยาเนี่ยซัดทั้งเส้น บอกเลยว่าซัดทั้งเส้นมีครั้งหนึ่งนะฮะเขาต้องตาต้องใจน้องสาวคนหนึ่งในร้าน เขาก็เลยไปเกี่ยวพาราสีโดยไม่สนด้วยว่าน้องคนนี้มากับผัว
อ้าวคือมากับสามีนั่งอยู่กับผัว
เออ
ไม่ไม่สนใจ
ไม่สนใจ
โรมาริโอ
กูโรมาริโอว่าไงจ้าน้องสาวเฮ้ยชื่ออะไรเธอนี่อย่างนี้เลย
อ่ะแล้วไง สาวสาวก็ต้องแน่นอนมากับผัวต้องปฏิเสธ
อืมตามเข้าห้องน้ำ
เฮ้ย
ซัดกันในห้องน้ำ
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
นี่พอซัดเสร็จแล้วนะเดินไปบอกผัวมันเฮ้ย
อ่ะ
กูโรมาริโอไปนี่ นี่ นี่โรมาริโอเป็นไงแล้วอันนี้คือจากปากเขาเองนะช็อตนี้ถือว่าเยี่ยมมากเพราะว่าอันนี้เขาเล่าเองนะ
เออ
ลุงแกเล่าเองว่าแกจัดเสร็จแล้วแกก็เดินไปบอกผัวว่าแบบกูโรมาริโอเว้ย
มัน โอ้เลวร้ายมากโอ้
กูคือตำนานบราซิลเว้ยแล้วจริงๆความเป็นตำนานของเขาเนี่ยนักฟุตบอลรุ่นน้องชอบเขามากเลยนะแต่ว่าพี่แกมักจะมีคำแนะนำแปลกๆให้รุ่นน้องทีมชาติเสมออย่างเช่นกาเบรียลเกซุสครับมีคนไปถามนะฮะว่าถ้าหากว่าเซซุสเนี่ยจะพัฒนาตัวเองให้เก่งกาจแบบเขาต้องทำยังไง
เออ
โรมาริโอตอบง่ายมาก
ถามว่าอ่ะตอบว่า
เที่ยวให้เก่งให้บ่อยแล้วจะเก่งขึ้นเอง
มึงเป็นเด็กผู้ใหญ่ที่เลวมากที่ไม่ได้สอนสิ่งดีๆให้เด็กเลยพี่เอ
อะไรของมัน้วะ
ยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่เรามาเล่าไม่อยากให้เป็นเรื่องสนุกและเป็นตัวอย่างที่ดี
เออ เออ
เราถือว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมรักครอบครัวนะถ้าเรามีครอบครัวแล้ว
อืม อืม
รักครอบครัวรักเดียวใจเดียวดีที่สุดนะครับถ้าหากเราเองวันนี้ยังไม่มีแฟน
อ้าวเต็มที่เต็มที่เต็มที่
การเต็มที่อันนี้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เราบริหารเสน่ห์แต่ดูให้ดีนะน้อง
ก็ต้องป้องกันด้วยนะ
ดูให้ดีน้องหนึ่งเลยป้องกันความสะอาด
อืม ใช่
สองป้องกันชีวิตมีเจ้าของโดนเป่านะดูข่าวเอามาลงอมรินทร์ไทยรัฐหลายนะครับครอบครัวสมัยนี้
ใช่ แล้วคือ การ แล้วสมมติไม่ป้องกันไปทำให้เขาท้องเนี่ยมันก็ทำให้เด็กคนหนึ่ง
อ่า อ่า
ที่ต้องเกิดมาบนโลกเนี่ยมันอาจจะครอบครัวมันอาจจะไม่ได้ครบองค์ประกอบ
ถูกต้อง
ซึ่งนี่ถือถือเป็นปัญหาสังคมซึ่งเราก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนเนี่ยทำตามอันนี้นะครับเราก็หยิบมาให้ดูว่ามันมีอยู่จริงแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้ชีวิตของคนเหล่านี้เป็นเครื่องสะท้อนว่าทุกวันนี้คนเหล่านี้หลายคนอาจจะประสบความสำเร็จแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดทุกคน
อืม ถูกต้อง
อย่างมูตูอย่างการินชา
ถูก
ไรอันกิกส์
ถูกต้องครับ
นะครับก็ไม่ได้ success ในการใช้ชีวิตแบบที่สุดของที่สุด
นั่นก็เป็นตัวอย่างที่ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพไหนแต่หากคุณไม่รักในอาชีพไม่ดูแลตัวเองหรือทำหน้าที่ที่ดีที่สุดสุดท้ายแล้วอาชีพของคุณมันอาจจะไปไม่สุดนั่นเองครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับผมได้เวลารวมตัวคอบอลแคมเปญใหม่จากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างที่จะชวนเพื่อนๆคอบอลออกมาเชียร์ฟุตบอลในทุกแมตช์การแข่งขันเพื่อเติมเต็มบรรยากาศความสนุกของกลุ่มเพื่อนกับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
อืม แล้วสำคัญที่สุดนะครับถ้าคำพูดใดวาจาใดของพวกเราเนี่ยนะฮะอาจจะฟังดูไม่เข้าหูหรือว่าอาจจะใช้คำพูดที่มันรุนแรงเกินไปเนี่ย
ครับ ครับ
อยากจะย้ำนะครับว่ามันเป็นการทำเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังเท่านั้นนะครับน้องๆหนูๆที่ดูอยู่เนี่ยก็แยกแยะนะครับแล้วก็เชื่อว่าน้องๆหลายคนที่ติดตามขอบสนามเนี่ยแยกแยะได้อยู่แล้วว่าในกาลเทศะไหนควรใช้คำพูดแบบไหนครับ
ครับ ครับผม แล้ว Top สิบ Special เทปหน้าเราจะเอา สิบ สุดยอดเรื่องอะไรมาอีก หรืออยากจะฟังเรื่องไหน คอมเมนต์มาได้เทปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ